สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันกับ WANNAPOW กันอีกแล้วนะคะวิดีโอนี้ค่ะน้องเผานะคะจะมารีวิวในส่วนของ <laughs> วันนี้นะคะน้องเผานะคะจะมารีวิวเครื่องสำอางที่เรามีทั้งหมดไปซื้อมานะพยายามเก็บมานะคะจากร้านไดโซ60 บาทนั่นเองค่ะไดโซแต่ที่ร้านเขาเขียนว่าไดโซ แต่คนก็เรียกไดโซ นั่นแหละค่ะเราก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบเข้าร้านไดโซมากๆเพราะว่ามันมีแบบของมากมายหลายอย่างให้เราได้เลือกซื้อนะคะโดยเฉพาะโซนเครื่องสำอางนะคือแบบ เข้านานยิ่งกว่าวัดสันนะบางทีเอาเป็นว่าเราจะมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็แต่ละตัวจะเป็นยังไงบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ มาที่ตัวแรกเลยนะคะเป็นอย่างแรกเลยนะที่เราได้ลองจากร้านไดโซะนะคะนั่นก็คือดินสอเขียนคิ้วนั่นเองค่ะตัวนี้เคยทำรีวิวไปแล้วนะคะจะเป็นแท่งสีชมพูแบบนี้ที่จริงเขาจะมีลายสีทองตรงนี้ด้วยนะน่ารักมากๆเลยแต่ว่ามันก็ได้ลอกไปหมดแล้วนะคะตัวนี้เขาจะเป็นแบบหมุนๆนะคะหัวของเขาจะเป็นแบบทรงวงรีนะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็น spoolie เอาไว้ปัดคิ้วนั่นเองตัวนี้นะคะเราชอบมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นสีที่เป็นสีน้ำตาลอมเทานะทำให้คิ้วของเราดูแบบไม่เข้มจนเกินไปนะคะแล้วก็อีกอย่างเลยก็คือเนื้อดินสอของเขานะคะจะออกแบบแข็งๆนิดนึงแต่ว่าใครที่ไม่ชอบดินสอที่มีเนื้อแข็งนะคะชอบแบบนุ่มๆก็อาจจะไม่ชอบตัวนี้นะเพราะว่ามันจะแบบค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงเหมาะกับการแบบค่อยๆสะกิดค่อยๆเติมค่อยๆเติมอย่างนี้มากกว่านะคะ ตัวต่อมานะคะก็เป็นดินสอเขียนคิ้วเหมือนกันค่ะแต่จะเป็นรุ่นที่เป็นสีเทาอันนี้นะคะนี่เป็น auto แบบหมุนเหมือนกันค่ะด้านหนึ่งก็เป็น spoolie อีกด้านหนึ่งจะเป็นดินสอที่มีหัวเล็กๆนะคะใครที่ชอบแบบว่าเขียนคิ้วแบบ ให้มันคมๆหน่อยชอบหัวเล็กๆนะคะที่ไดโซะก็มีเหมือนกันนะจ๊ะ60 บาทนะก็มีเลยตัวนี้ก็ชอบเหมือนกันนะคะเพราะว่าหัวเขาเล็กนะทำให้แบบเราได้คิ้วที่แบบเป๊ะที่คมนะแล้วก็เนื้อดินสอนะคะจะคล้ายๆกับตัวนี้เลยก็คือเนื้อเขาจะแข็งนิดนึงนะใครที่ไม่ชอบเนื้อแข็งๆก็อาจจะไม่ชอบก็ได้นะแต่ว่าอย่างที่บอกไปค่ะน้องเผาชอบดินสอที่มันแข็งๆหน่อยเวลาเขียนเนี่ยมันจะได้ไม่พลาด อะไรอย่างเงี้ย ต่อมานะคะเป็น blush on บ้างค่ะมี2ตัวอันนี้นะคะตัวแรกจะเป็นแบบ press นะคะก็คือเป็นแบบอัดแข็งนั่นเองตัวนี้นะเขาจะมาแบบสีสีแบบนี้นะคะ นี่สองสีข้างล่างนี้จะเป็น shimmer ตรงนี้จะเป็นสี matte นะตัวนี้จะเป็นโทนแบบชมพูอมม่วงนะคะเขาจะมีให้เลือก3โทนสีนะมีส้มมีโทนชมพูแล้วก็โทนชมพูอมม่วงนะคะสีเขาจะออกประมาณนี้นะคะประมาณนี้วันนี้ก็ใช้นะช่วงตรงนี้นะคะตัวนี้นะคะแรกๆเลยนะที่ซื้อมานะคะเนื้อของเขาจะค่อนข้างแข็งสีไม่ค่อยติดนะแต่พอใช้ไปเรื่อยๆอะค่ะเอาแปรงวนๆๆไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าสีเขาก็จะออกมากยิ่งขึ้นนะคะสีก็จะติดดีมากขึ้นเขาจะออกแบบบางๆนะคะปัดแล้วได้แบบแก้มแบบเบาๆใสๆเหมาะสำหรับมือใหม่นะคะเพราะว่าเราค่อยๆแบบเพิ่มได้แก้มเราจะแบบไม่แดงไม่พลาดเด็ดขาดเลยเพราะว่าสีเขาจะอ่อนๆนะมาที่ปัดแก้มตัวต่อมาค่ะจะเป็นกระปุกแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะเขาจะมีแบบว่าเพชรสีชมพูอยู่ตรงนี้นะมันจะเป็นแบบฝุ่นนะคะเขาจะมากับพับเล็กๆอย่างเงี้ย นะตัวนี้นะคะสีเขาจะชัดมากกว่าแบบอัดแข็งอันนี้นะเพราะว่าเขาเป็นแบบฝุ่นนะสีก็จะติดดีมากกว่านะคะแต่ว่าสำหรับเราเราว่าออกจะใช้ยากนิดนึงนะคะอันเนี้ย มันแบบมันควบคุมยากนะคะแล้วก็เวลามันมาแบบฝุ่นอย่างเงี้ยมันก็จะแบบฟุ้งกระจายอยู่ในนี้ค่ะเวลาเราเอานี้ออกมาทาเนี่ยอย่างที่เห็นนะคะคือแบบสีมันติดออกมาเยอะมากนะอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมี glitter ผสมอยู่ด้วยนะคะทาแล้วก็จะแบบเห็นเป็นจุดๆๆบางคนก็อาจจะไม่ชอบนะแต่ว่าสีสวยนะสีเขาก็ระเรื่อระเรื่อดีเหมือนเลือดฝาดนะคะสีสวยแต่ว่าใครนะคะที่ชอบแบบว่าสีสดๆสีชัดๆนะก็อาจจะชอบตัวนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ packaging ชนะเลิศค่ะ60 บาทแบวมากต่อมานะคะก็จะเป็นพวกอายแชโดว์กันบ้างค่ะเรามีทั้งหมด3ตลับแบบนี้นะคะมาดูที่อันแรกกันเลยนะคะจะเป็นตลับสีดำแบบ3สีอย่างนี้นะคะเขาจะมีแปรงฟองน้ำมาให้2อันนะคะสีเขาก็ติดดีนะเวลาสวอตนะคะติดแบบพอใช้ได้อะค่ะปานกลางแต่ว่าเนื้อเขาจะเป็นฝุ่นผงนะคะนี่ สีออกนะสีติดนะคะแต่ว่าเป็นฝุ่นผงนิดนึงแล้วก็มี fall out ด้วยนะคะส่วนตัวเราคิดว่าตัวนี้ติดไม่ค่อยทนนะคะแต่ว่าถ้าใช้ eye primer เนี่ยก็อาจจะช่วยได้บ้างนะคะ eye shadow ตัวต่อมานะคะจะเป็น2ตัวนี้เลยเป็นรุ่นสีทองอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นสีแบบนี้นะน่ารักมาก packaging น่ารักมากนะคะแล้วยิ่งตอนที่แบบแขวนอยู่ที่ร้านน่ะเขาจะมีแบบกระดาษ เวลาที่เขาจะแขวนนะคะยิ่งน่ารักอ่ะนะเรามาดูที่อันแรกเลยค่ะจะเป็นสีม่วงนะคะม่วงชมพูอย่างนี้เป็น shimmer ทั้งหมดเลยค่ะเขาจะมีแปรงให้1อันแล้วก็ไม่มีกระจกนะคะส่วนอีกโทนสีหนึ่งก็จะเป็นโทนที่แบบแต่งได้ทุกวันนะคะน้ำตาลทองนะตรงนี้นะจะเป็นแบบว่าเทาอมเขียวนะแต่ทามาไม่เขียวนะคะตัวนี้สีสวยมากค่ะอายแชโดว์รุ่นนี้นะคะ2สีเนี้ยเป็นรุ่นเดียวกันก็จริงแต่ว่าเนื้อสีเราว่าแตกต่างกันนะอันเนี้ยสีติดไม่ดีเท่าอันนี้นะคะตัวนี้จะแบบสีดีมากติดดีมากนะคะแล้วก็แบบสีสวยแต่ว่าอันเนี้ยเรารู้สึกว่าเวลาสวอตสีก็ติดดีนะแต่ว่าเวลาทาที่ตาเนี่ยสีไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะคะดูไม่ออกว่าแบบเป็นสีชมพูนะสีม่วงนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครไปเจออายแชโดว์2อันนี้นะคะเราก็แนะนำให้ซื้ออันนี้มากกว่านะเพราะว่าเนื้อเขาดีมากเลยแล้ววันนี้เราก็ใช้แต่งตามาด้วยแล้วสีสว่างสว่างออกมุกๆตรงนี้นะคะ shimmer เขาแบบสวยมาก shimmer ละเอียดมากเราเอามาปัดเป็นไฮไลท์นะวันนี้ตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงจมูกคือแบบสวยมากใช้ได้เลยไม่ไก่กานะ palette นี้นะคะนี่นะคะสีอันนี้นะคุ้มค่ามากเลยค่ะถ้าเจอแนะนำให้ซื้อเลยค่ะอันนี้เลิศ ชอบค่ะตัวต่อมานะคะเป็นตัวที่เราคิดว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะคะเราก็เลยลองซื้อมานะคะเป็นอายไลเนอร์อันนี้เลยค่ะตัวนี้นะเขาจะเป็นอายไลเนอร์หัวฟองน้ำนะคะหัวแบบ
Okay.
felt tip นะคะก็จะแบบเขียนง่ายนะเขียนง่ายมากเลยสีเขาติดดีมากเลยค่ะแล้วก็ดำสนิทแล้วก็แบบเขียนง่ายมากเนี่ยเห็นไหมคะ สีชัดจริงๆแต่ว่าตัวนี้นะคะเราลองเอามาใช้จริงแล้วนะมันไม่กันน้ำนะคะคือแบบแพนด้าหนักมากนะคะขนาดตรงนี้เขาเขียนว่า waterproof felt eyeliner นะคะก็คือแบบสูตรกันน้ำอะแต่ว่าเรามาใช้แล้วแบบ มันไม่กันน้ำเลยอะแพนด้าหนักมากนะคะแต่งหน้ายังไม่ทันจะออกจากบ้านเลยนะคะก็คืออายไลเนอร์ลงมาอยู่ข้างล่างอย่างนี้แล้วนะคือแบบเลอะเทอะมากนะแล้วก็แค่หาวอะน้ำตาซึมคือมันก็เลอะแล้วอะตัวนี้เราก็แบบไม่แนะนำให้ซื้อนะเพราะว่ามันแพนด้าหนักมากแบบติดไม่ทนเลยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเขียนง่ายก็ตามนางมีให้เลือก2สีเลยนะคะสีดำกับสีน้ำตาลอันนี้เป็นสีดำนะ ตัวต่อมานะคะเป็นสิ่งที่เราแบบ proudly present เลยนะภูมิใจนำเสนอเลยค่ะคือแบบชอบมากชอบมากๆในบรรดาทั้งหมดนี้นะชอบอันนี้มากที่สุดค่ะแล้วก็ใช้บ่อยมากๆเลยนะคะนั่นก็คือนี่เลยมัสคาร่าของเขานั่นเองค่ะที่เราชอบจะเป็นรุ่นนี้นะคะเขาจะเขียนว่า long lash mascara นะคะดีมากปัดแล้วแบบขนตาไม่เป็นก้อนขนตาแบบเรียงเส้นสวยแล้วก็แบบติดทนนานดีนะแต่แบบไม่ถึงขนาดว่าไปโดดน้ำในสระว่ายน้ำแล้วแบบจะไม่หลุดเลยนะแต่ว่าเวลาในชีวิตประจำวันนะคะมันก็ติดทนแบบตลอดวันนะแบบติดทนยาวนานตลอดทั้งวันนะคะแล้วก็ล้างออกง่ายด้วยแล้วก็ปัดขนตาได้สวยได้เรียงเส้นได้แบบ <gasps> ชอบมากอันนี้นะคะอะดูนะคะหัวแปรงเขาจะเป็นทรงแบบนี้นะคะก็แบบเรียวๆหน่อยนะตรงปลายที่เรียวๆเนี่ย ตรงปลายที่เรียวๆเนี่ยเข้าแบบซอกซอนในแบบขนตาได้ทั้งหัวตาแล้วก็หางตาเลยตัวนี้ชอบมากปัดขนตาล่างก็ได้แล้วแบบมันดีตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดใช้เลยนะคะซื้อมา60 บาทอะคิดดูแล้วไม่คาดหวังเลยนะว่ามันจะดีนะคะก็แบบลองดูนะคะแต่ว่าปรากฏว่านางแบบดีดีมากปลาบปลื้มมากใช้ทุกวันนะคะวันนี้ก็ใช้มานี่เห็นไหมว่ามันไม่เป็นก้อนเลยมันเรียงเส้นสวยแล้วก็ เลิศอะขนตาไม่ตกด้วยนะโอ้60 บาทเนี่ยดีมาก ชอบมากๆชอบมากชอบจริงๆ
I have สติ
ชอบมากชอบจริงๆค่ะนี่ถ้าชอบจริงนี่ inner จะเป็นอย่างนี้นะคะอยากให้ทุกคนไปลองหามาใช้ดูนะตัวนี้แบบสุดๆเลยนะจัดไปค่ะอย่างสุดท้ายนะคะเป็นตัวที่ไม่ใช่หมวดของ makeup นะคะแต่ว่าเราอยากจะมารวมในวิดีโอนี้ด้วยนะเพราะว่ารู้สึกใช้แล้วมันแบบ ปลาบปลื้มประทับใจนางจริงๆนะก็คือนี่เลย Snail White Mousse Foam นะคะขวดใหญ่บิ๊กบึ้มอันนี้ก็60 บาทนะจ่าย60 บาทใช่ไหมแต่ว่าเราได้โฟมล้างหน้าที่แบบขวดใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ได้ใช้ความแบบว่าเป็นมูสเป็นโฟมอย่างเงี้ยล้างหน้าแล้วแบบฟินมากนอกจากที่มันจะถูกแล้วนะคะมันไม่ได้ถูกอย่างเดียวนะมันดีด้วยค่ะล้างเสร็จมันตึงไหมมันก็ตึงนะแต่ว่ามันไม่ได้ตึงแบบตึงเอียดเอียดนะคะรู้สึกว่าเขาทำความสะอาดหน้าได้แบบดีมากๆและรู้สึกว่าล้างหน้าได้สะอาดขึ้นอย่างบางวันนะคะที่เราแต่งหน้าแบบเบาๆใช้คอนซีลเลอร์แล้วก็ลงแป้งพับผสมรองพื้นอย่างเงี้ยเราใช้ตัวนี้ล้างนะแล้วก็ใช้ cleansing water เช็ดตามนะคะรู้สึกว่าสำลีที่เช็ดออกมานะคะไม่มีคราบเหลืองของแป้งผสมรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์อยู่เลยก็คือเขาทำความสะอาดหน้าได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะแต่ว่าข้อเสียของเขานะคะก็คือเขามีน้ำหอมเลยนะแล้วก็กลิ่นค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยนะคะแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างก็คือหัวปั๊มค่ะเสียง่ายมากแบบว่ากดลงไปแล้วมันค้างมันไม่ยอมเด้งกลับมาคืนนะคะเราก็ต้องคอยแบบว่างัดมันขึ้นมาแล้วก็กดแล้วก็งัดขึ้นมาแล้วก็กดอย่างเงี้ยนะคะชอบมากจนต้องแบบซื้อซ้ำนะคะใครที่ถามน้องเผามานะคะว่าพี่เผาใช้โฟมล้างหน้าอะไรคะนี่นะคะ60 บาทจัดไปเลยจ้ะร้านไดโซะค่ะ หมดแล้วนะคะสำหรับเครื่องสำอางจากร้านไดโซะที่เรามารีวิวให้ดูในวันนี้นะคะใครที่เคยใช้ตัวไหนนะคะและได้ผลลัพธ์เป็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยมาแชร์กันได้นะคะเพราะว่าที่เราใช้ดีบางคนอาจจะแบบใช้ไม่ดีก็ได้นะคะแต่เราอยากจะสรุปนะว่าตัวไหนที่เราแบบแนะนำให้ซื้อเลยนะคะก็จะมีอายแชโดว์สีอันนี้นะคะมาสคาร่าค่ะเลิศแล้วก็โฟมล้างหน้านะคะอยากให้ไปลองกันดูนะไว้ EP หน้านะคะจะไปรวบรวม item อย่างอื่นนะคะในหมวดอื่นอาจจะเป็นทำความสะอาดหน้านะคะมาร์กหน้าหรือว่าอะไรก็ตามแต่ค่ะเดี๋ยวจะมาทำให้ดูใน EP ต่อๆไปนะคะก็วิดีโอในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะอย่าลืมนะคะไปพูดคุยกันได้ใน Facebook นะคะแล้วก็ IG นะ IG ก็ไม่ค่อยโพสต์รูปเท่าไหร่ค่ะแต่ก็ไปตามๆกันได้นะคะจะพยายามโพสต์มากขึ้นนะสำหรับวิดีโอในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ปากนี้นะคะ เป็นการทาสองสี แต่ทั้งสองแท่ง ราคารวมกันแล้วยังไม่ถึง 100 บาทค่ะ อันนี้คือ ODBO ค่ะ เป็นลิปเครยอนแบบนี้นะ สีเบอร์ 11 อันนี้คือ Romantic Bird สีชมพูแบบสดใสมากเลยนะคะ เบอร์ 4 นี่ 50 นี่ 35 รวมกันแล้ว 85 บาท ก็ได้ปากแบบนี้อะ